วันนี้น้องพลอยจะทำอะไรครับวันนี้
มาต้มมาม่า
วันนี้น้องพลอยจะกินมาม่านะครับ อันนี้น้ำเราก็ร้อนแล้วนะครับ อันนี้พี่ปุกจะใส่มาม่าแล้วนะครับ เป็นมาม่าแบบเผ็ดนะครับ
มา
อันนี้พี่พลอยนิชากับพี่กระปุกจะกินนะครับ
เอา ตรงนี้ อีกอย่างเหรออะไรที่แก่แล้วอ่ะ พี่แกะให้หน่อย
อันนี้พี่กระปุกกับ
พี่แกะให้หนูหน่อย
น้องพลอยนิชานะครับกำลังใส่มาม่าลงไปในหม้อแล้วนะครับ
พี่จะแกะ พี่จะ พี่แกะให้หนูหน่อยพี่พี่ก็เอามาให้หนูดิ พี่เอามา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  เอาว่าไม่จะเอา เอาไหนออกเนาะ นี่ออกก่อน เอา อุ้ยอะไรนี่เอา เทลงไปแล้วล่ะ เอา
อันนี้พี่พลอยนิชานะครับกำลังเทเครื่องปรุงลง ในมาม่าแล้วนะครับ
พี่รับด้วยสิ มากลางทำอะไรช้าเนี่ย พี่ทำอะไรช้าป่ะ
อันนี้มาม่าเผ็ดของเราก็เรียบร้อยแล้วนะครับ
ว่าให้หนู
มาดูครับน้องพลอยนิชาเขาพี่กระปุกแม่จ๋านะครับจะกินหมดหรือเปล่านะครับ
หมดค่ะ
ว่าหมักแตงต้มเคยนำเชิญจ้ะ
ดูหน้าน้องพลอยนิชานะครับ ตอนนี้เป็นไงบ้างนะครับ พี่พลอย เป็นไงบ้างครับ
เสด็จมา พวกนั้นมันมันเปิดแล้ว
ตอนนี้แม่จ๋ากับพี่กระปุกก็ออกไปแล้วครับ เหลือน้องพลอยนิชาคนเดียวครับ เป็นไงบ้างครับ น้องพลอยนิชา
ฮะ
เผ็ดไหมครับ
ไม่เป็นค่ะ
ไม่เผ็ดหรอครับ แต่ถามคนอื่นนะเผ็ดนะครับ มาม่ารสนี้เผ็ดจริงๆนะครับ แต่น้องพลอยนิชากินใกล้หมดแล้วนะครับ มาม่าเผ็ดแค่ไหนก็สู้นะครับเป็นคนชอบเส้นนะครับน้องพลอยนะครับ เหลือไม่เยอะก็จะหมดแล้วนะครับคนเดียวนะครับเนี่ย คนอื่นกินไม่เยอะนะครับ แต่น้องพลอยกินคนเดียวเกือบสองห่อนะครับ ดูนางนะครับนางบอกไม่เผ็ดนะครับสังเกตที่ปากนางนะครับ ดูนะครับคนไม่เผ็ดนะครับดูที่ปากนะครับ ตะแคงหม้อแล้วนะครับ นะครับมันตักใช้ตะเกียบยากนะครับตรงนี้ก็น้องพลอยก็เปลี่ยนมาเป็นช้อนนะครับ อันนี้ก็หมดแล้วนะครับทั้งหม้อนะครับ ดูนางนะครับดูปากนางนะครับเป็นไงบ้างครับ
อร่อย
หนึ่งสองสาม
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย